นี่นะครับพี่น้อง ฝนตกครับ ฝนตกน้ำท่วมถนนเลย ลาดพร้าว ที่ทำงานของเราก็เปียกและแฉะแล้ววันนี้ ทำงานกันสองคนวันนี้ครับ ฝนตกพอดีเลย บรรยากาศดีดี ไม่ดีตรงที่ว่ามันแฉะแล้วมันเปื้อนนี่แหละครับ ยังไม่หยุดนะครับเนี่ย ท่วมแล้ว พี่คือตื่นสายแท้ครับมื้อนี้ พี่คือตื่นสายแท้ <laughs> ย้านฟ้าผ่า <laughs> เอาเรือมาวิ่ง ตกตั้งแต่ตี 5 <laughs> ชั่วโมงหนึ่งน้ำท่วม <laughs> ขอคำคมหน่อย เดี๋ยว ตกตั้งแต่ตี 5 ปานนี้ยังบ่เซา ผมว่ามันน่าสิตกอีกอยู่เด้นี่ ผมว่ามันน่าสิลงมาอีกอยู่ นี่นะ บรรยากาศฝนตกตรงที่ทำงาน เฮ็ดงานมื้อนี้ สีอาจจะบ่ได้ สบายดีพี่น้องเด้อ เบิดสุคน เห็นบ่ ฝนตก อยู่สองคนมื้อนี้ เฮ็ดงานสองคนมื้อนี้ อีกคนหนึ่งหยุด ยิ้มแหน่ โอ้ ใส่ผ้าพันคอ เฮ็ดคือคอสั่นนี่เนาะ นี่ลงมิดอีกแล้ว เริ่มสิลงอีกแล้ว ลงแฮงแล้ว <laughs> จะได้ขายไหมเนี่ย สานมะพร้าวนี่ มันท่วม
ไป ไป ไป
ชี้กล้องก็ได้ก่อน แถวใดฝนตกเนี่ยเนาะ
ตายเลย นี่ตายเลย
<laughs> ยังไม่ตาย ต้องอยู่ใช้เวรใช้กรรมไปก่อน <laughs> นี่แหละเนาะ บรรยากาศหม่องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ รถก็สิเงียบๆ แน่ช่วงนี้ ประมาณนี้แหละ น้ำท่วม น้ำท่วม ท่วมถนนเลย ดีนะว่ามอเตอร์ไซค์ยังวิ่งไปได้อยู่ ดูนะครับ สถานที่ตรงปั๊มน้ำยังไม่ลด นี่คือปั๊ม จะเดินเลาะ น้ำอย่างเยอะเลย คิดเห็นตอนเป็นเด็กน้อยเด้ ได้หยังกินครับมื้อนี้ ก้อยเนื้อ โอ้โห กินนำได้บ่ครับ <laughs> โอ้ หม่องนี้คือน้ำใสเลยพี่นก ถอดเสื้อ <laughs> น้ำใสกิ้งเลยเนี่ย อยู่หลังปั๊มเนาะ แต่ว่าอยู่ในบริเวณสถานที่ปั๊มน่ะ นี่ ปั๊มก็อยู่ข้างหลังน่ะ หน้าปั๊ม อันนี้ข้างหลังปั๊ม ซอยเนื้อว่าซั่น นี่ น้ำเต็มเลย ข้างหลังปั๊มเนาะ พุ้นหน้าปั๊ม บรรยากาศพายางไปเบิ่ง น้ำยังบ่ลดอยู่ อันนี้บ่มีไม้กันสั่นเนาะ เอามือถือเลย มันอาจสิสั่นๆ แหน่จักหน่อย อยู่ลาดพร้าววังหินนะครับ บ่รู้ว่าแถวอื่นตกอยู่บ่ แล้วก็ท่วมแบบนี้หรือบ่เนาะ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วบ่ต้องนั่งอยู่บนเตียงนี่เด้อครับเด้อ ลงกับพื้นโลดครับ ลงข้างล่างเด้ ลงแบบมีน้ำจังซี่ ลอยอยู่ข้างล่างเด้อครับ ฮะ โอ้ น้ำจิ้มคือยังบ่ทันแล้วอยู่ครับ
นำก่อน กินแม่นสดๆ
ดีบ่มี บ่มีครับ บ่มี จะแซ่บครับ บ่ได้เฮ็ดกินเหิงเด้ <laughs> ก็บ่ได้ซื้อมาไว้ อาหารเช้านี้เนาะ น่ะ ลงมาอีกแล้ว บ่เซาหรอกมื้อนี้ เบิดมื้อแหละ ซอยเนื้อ ซอยเนื้อครับ พี่น้อง ซอยเนื้อ ครอบครัวมันเฮ็ดก้อยเนื้อ ซื้อเนื้อมา ฝนตก ตกอีกแล้ว เข้าไปตอนนี้ก็เต็มแล้ว หาเอาเลือดผู้มีโค ไปฉีดวัคซีนมาแล้วเด้อครับ
จักสิเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังเดียวเดี๋ยว โอ้ ตายลูก คอนเทนต์
ไปนะ ไปตามเอาที่ละครับ เบิ่งพ่อครัวสามคนเฮ็ดกินพี่น้อง ใส่บักนาวบ่ครับน้ำจิ้ม <laughs> บ่มีดี
ตัวนี้เฮียเป็นหมู่ เราเห็นเราสิว่าเฮามีเงินหลายเลย
ก็ได้แหละเนาะ บ่ได้อยู่บ่ได้ดอก บ่ได้เฮ็ดงานก็ยังอยู่ได้
มันคือว่าเฮาอยู่มาเนี่ย
เราก็บ่มีแล้ว
<laughs> กินเหล้ากับมื้อดี คู่มื้อ
มาคู่มื้อเพิ่นเป็นผู้ดี
โอ้ ผู้ชายเด้
พอแล้ว พอแล้ว ไปแล้วพี่น้อง